อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะเตียงนอนที่ถูกหลักฮวงจุ้ยอะค่ะต้องเป็นเตียงลักษณะแบบไหนคะอาจารย์
คือ คือเลิกในการตั้งเตียง คือจริงๆแล้ว
ค่ะ
แล้วเตียงนอน
ค่ะ
อ่าก็ขึ้นอยู่ว่าคนนอนชอบและพอใจแบบไหน
ค่ะ
อันนั้นนะคือดีที่สุด
อืม
แต่ตัวสำคัญที่สุด
ค่ะ
คือ คือเวลาตั้งเตียง เวลามาตั้งใหม่
อืม ค่ะ
เพราะงั้นเตียงที่มาตั้งใหม่เนี่ย
ค่ะ
ต้องได้ฤกษ์
ค่ะ
ที่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะงั้นเตียงนอนเนี่ยที่ถูกต้องที่สุดก็คือฤกษ์คู่มิตร
อืมค่ะเอ่อหมายแต่ว่าสมมุติถ้าเราเอาเตียงมาตั้งใหม่ควรจะมีฤกษ์คู่มิตร
คู่มิตรคือดีที่สุด
ดีที่สุดหรือกรณีถ้าเรามีเตียงอยู่แล้วแต่เราต้องการขยับเขยื้อนเตียงอันนี้ต้องดูฤกษ์ด้วยไหมคะอาจารย์
ก็ต้องดูฤกษ์
ก็ใช้ฤกษ์คู่มิตรเหมือนกัน
ครับ
แปลว่าถ้าเกิดเตียงอยู่เฉยๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเราต้องการขยับเขยื้อนเตียงเมื่อไหร่ต้องต้องถูกต้องคือมี
คือดี ดีที่สุด
ค่ะ
ของฤกษ์การ การ การตั้งเตียง
ค่ะอาจารย์
คือฤกษ์คู่มิตร
อืม
เพราะว่า เอ่อ เตียงก็คือเพื่อนอน
ค่ะ
นอนก็เมื่อไปนอนก็ต้องการให้มันสงบที่สุด
อืม
เพราะงั้นคู่มิตรเนี่ยเป็นฤกษ์ที่สงบ
คือสิ่งสำคัญคือต้องมีฤกษ์ที่ถูกต้องนะคะอาจารย์
ครับ
แต่ลักษณะของเตียงจะเป็นยังไงไม่ได้
แล้ว แล้วแต่ แล้วแต่คนจะชอบ
อืมไม่ว่าเตียงจะเป็นแค่เป็นขาเตียงโป่งๆข้างล่างหรือเตียงที่เป็นตัวทึบเลยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไร
หรือจะมีหัวเตียงหรือไม่มีหัวเตียงก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
อืมหรือว่าตอนนี้มันมีเตียงที่มีลิ้นชักด้านล่างอะคะอาจารย์
ก็ไม่เป็นไร
อืมนี่ค่ะ
เพราะว่า เวลานอนก็ไม่ได้ไปเปิด
ค่ะ ค่ะ
เวลาเปิดก็คือเป็นช่วงที่ไม่ได้นอน
อืม
เพราะงั้นก็ถือว่าปกติ
เตียงลักษณะแบบไหนก็ได้แต่สิ่งสำคัญคือเรื่องการตั้งเตียง
ครับ
นะคะโดยใช้ฤกษ์คู่มิตรนะคะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ